สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบเจอกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีหมึกย่างนะครับผมจัดของแซ่บๆนะครับ กลางป่าข้าวโพดอ๋ออยากกินหนวด
มันน่ากินมากเลยฮะ
<laughs> น้ำจิ้มแบบแซ่บมากนะครับผม มีน้ำจิ้มสองอย่างน้ำจิ้มแดงกับน้ำจิ้มเขียวนะฮะ
อืม
นี่คุณผู้ชม
อืม
ร้อนๆเลยวันนี้ผมย่างเองกับมือ
อืม
เป็นยังไง
กรอบ อร่อยมาก น้ำจิ้มก็อร่อย
น้ำจิ้มอร่อย นะ
<laughs> น้ำจิ้มอร่อยมาก แหมนานๆทีได้กินหมึกอย่างเงี้ยนะพี่เกมเนาะ
ไม่เหนียวเลยคุณผู้ชมใช่
ไม่เหนียวเลย
จับเอากัน
อืม
อร่อย
อร่อย
มาครับคุณผู้ชมกินหมึก นุ่ม
อันนี้อะไรมันอะ ปากมันเหรอ
น่าจะปากมันนะไอ้ตรงนี้มันนะไม่ก็
อืม อร่อย
อร่อยนะ
<laughs> มันเกือบครับ อืม ตัวปูกินกับหมึกเหรอ
โอ้โห
โอ้โหหมึกอร่อยมากกว่านี้
อร่อยมากอ่ะ
มันดูนุ่มมากเลยนะ
ใช่
นุ่มอยู่
กลัวกระเด็นเข้าตาอันนี้เป็นน้ำจิ้มเขียว อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
มันกระเด็นเข้าตาแต่กระเด็นเข้าเสื้อ
ชิม นี่อันนี้แบบนุ่มๆเลยคุณผู้ชม
ผมชอบหนวดกว่า เอ็น
ดู ไม่เหม็นสาบเหม็นบูดเหม็นเน่าเลยเนาะ
อร่อยมาก
หอม
หนวดอร่อยสุด
ผมชอบมันนี้นุ่มดี
มันไม่เหนียว อร่อย
กินกับผักชีเข้ากัน หอม นี่ หนวดใหญ่ กรึบกรอบ
เมื่อวานกินหอยไม่มี
ฮะ
เมื่อวานกินหอยไม่มีวันนี้กินหมึกมี
ดูได้ทำไมนนท์ชอบกินหนวด
มันนุ่ม
มันกรึบข้างนอกมันนุ่มข้างใน
ใช่ อันนี้ก็ชอบนะ แต่ว่าชอบอันนี้มากกว่า
มันฟีลคนละอย่าง
ใช่ อันนี้นุ่มไปเลยอ่ะ ตัวผู้ไม่ค่อยเข้าพี่เกม ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่มันต้องกินกับแกงกินกับอะไรพวกนี้
เห็นนนท์ชอบผมก็เลยเอามาพอดีแม่เอามาจากไหนไม่รู้ครับผมก็เลยจับใส่มาเพื่อกินอร่อย อันนี้กระหลำ น้ำจิ้มนี่กระหลำ
เคี้ยวนะ
ใช่
เป็นแก้ว
เอ็นคุณผู้ชม ดุดันไม่เกรงใจใคร
<laughs> ดุดัน นิดหน่อยนิดหน่อย ดีไม่เข้าตาดีแล้ว
อันนี้อร่อยคุณผู้ชม น้ำจิ้มเขียวอร่อย
เผ็ดแซ่บมากเลย
นะ
หอม
ใช่ เอาละ
อร่อยทั้งสองอย่าง
<laughs> เอาเลยคนละไม้หนวดอะเอา
เหมาะขนาดเลย ไม่อยากให้หมดเลยอะ
ไม่อยากให้หมดกินหนวดเอ้ยกินตัวให้หมด เนื้อน่ะ
หมดเลย
<laughs> ชอบกินหนวดเหรอ
ชอบมาก เสียผมไปแล้วอะ
ให้ไปซักก่อน ป๊าดคุณผู้ชม
สุดยอด
ขอให้น้ำจิ้มเด็ดหมึกอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อยคืออร่อยทุกอย่าง หมึกก็มีรสชาตินะไม่จืด
แต่หมึกเจ้านี้ครับชิ้นใหญ่ แล้วก็แบบสด
เขาหมักอะไรพี่เกม นุ่มยังไง
ไม่รู้
ปกติหนวดมันจะเหนียวมากเลยนะ
ใช่
กินเทหน่อยมันหมด
คุณผู้ชม ราดไปเลยครับ โอ้
กินด้วย
สุดอะ นุ่ม
นุ่ม <laughs> พูดตามผมทำไมเนี่ย หันมักไงแล้วเนี่ย
อันนี้ที่ปากมันใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ปากมันอร่อยมาก กรุบยิ่งกว่าหนวดเองนะ
เนาะ
ใช่เหมือนลูกชิ้นอะ
ลองกินกัน ไม้นี้เขาแถมมาไม่เหมือนเขา
อร่อยอร่อย
แถมมาไม้หนึ่งคุณผู้ชม ซื้อเยอะ
ไม่ต้องฉีกพี่เกมกินเลย
เหรอ
เหมือนลูกชิ้นเลย
โอเค
ลูกชิ้นเอ็นอะ
แต่ฟันคนจัดฟันนี่สิ
อืม
มันไม่เคยสู้ อร่อย
อืม
ฟันดี
อืม ต้องกินกับส้มตำอย่างเงี้ย อืมโอ้โหหนวด
มันสุกหรือเปล่า
สุก ขอกินนี่หน่อย
ทานกับมดอ่ะย่างในกำเดียวอ่ะทานมดอ่ะ จักซุบบ่ซุบบ่หู
อืม ผมชอบอันนี้
ชอบทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวนะ
ชอบเธอด้วยแหละจริงๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อน ที่หนึ่งในใจอะไรประมาณนั้นเหรอ เนาะใช่ไหมคุณผู้ชม
อะไรที่หนึ่งในใจงง
ก็เธอคือที่หนึ่งในใจไง
อ๋อ
ใช่
เธอคนนั้นคือใคร
เท่านั้นแหละก็คือไม่เอาคนอื่นแล้วอ่ะ
น้องเนี้ยเหรอ
เอ้ยอย่าให้ผมพูด <laughs> เนี่ยมันลูกชิ้นเลย กรอบ
มันต้องใช้ไฟแรงเนาะย่าง
ให้มันกรอบ
ใช่กรอบข้างนอกนุ่มข้างใน แต่ถ้าสุกไปเลยก็จะเหนียวอีกเนาะ สุกไปเลยมันก็จะเหนียวกัดเหนียวแล้วก็หดด้วย
ต้องย่างเป็นนะหมึกอ่ะ โชคดี
ตอนดูแม่ค้าเขาขายเขาจะใช้ไฟแรง แบบแรงๆเลยอะแล้วก็กลับเร็วๆมันก็จะหอม มันข้างนอกมันได้กลิ่นไม่ไหม้หน่อยข้างในก็จะร้อนๆ ข้างในก็จะนุ่มข้างนอกร้อนข้างในนุ่ม กัดลิ้น
ชอบกินหนวด
นึกว่าชอบกินแต่หอยชอบกินหมึกด้วยเหรอ
ปกติไม่ค่อยกินหมึกถ้าเจอเจ้าอร่อยก็กิน
อืม
แต่หอยชอบ ระวังไว้นะ
สับ จริงๆคนนี้
จุบกลับอ่ะ
มันชิ้นใหญ่อะเต็มปากเต็มคำจริงคุณผู้ชม
ตอนข้าวเหนียวจะเอี้ย
สุด ชอบข้างในมันนุ่ม ถ้าสาย คนที่ชอบกินหมึกนะมาเห็นแบบเนี้ย น้ำลายไหลแน่
สายหมึก
สายหมึก ขออีกสักหนึ่งไม้ เฮ้ยเหรอ
ไม่สุก โห
ไฟมันไม่ค่อยแรง
น้ำจิ้มพี่เกม สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยอ่ะ
อันนี้มันก็เข้าเนาะกล่ำ
ไม่เข้า กะหล่ำต้องกินกับพวกไส้อั่ว ถั่วพูก็ไม่ค่อยเข้า <laughs> เข้าอยู่คือแตง
ก็กินแต่หมึกก็แล้วกันอย่างเงี้ย ล้ำแต่ เอ็นเหรอ
อร่อย โอ้โห น้ำจิ้ม ยิ่งกินยิ่งมา
พี่ว่าแซ่บน้ำจิ้มอร่อยมาก
แซ่บเผ็ดนัว
สุด
หมดไปเยอะเลยอะ
เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ให้คนงานที่มาทำบ้านด้วยคุณผู้ชม
ผมว่าเขาชอบแหละ
ชอบสิโอ้โหเป็นกับแก้มอย่างดีวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินหมึกมากินของแซ่บๆด้วยการกลางป่ากระโพดเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องหำยานในวันต่อไปครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เด็ดมาก ครับ ไม่ชอบ ชื่อนี้เลยสวัสดีครับ